โอ้โห เจอของดีอีกแล้วค่ะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นขบวนตองห้าหรือเปล่า แล้วก็มาดู CSR เบอร์อะไร ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ ขบวนสินค้าตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ ยาวไปเลย หนูน้อย โอ้โห ไม่จอดค่ะ ยังไม่จอด โอ้โห ยังไม่จอดค่ะ ยาวมาก โอเค โอ้พอหมดตู้คอนเทนเนอร์ก็เป็นแคร่ค่ะ ต่อด้วย โอ้โห สุด โอ้โห